สวัสดีครับ ผมไอซ์นะครับภัทรวิทย์ขุนพรหมนะครับ มาจากร้านพัดฟิตฟาร์มนะครับ เราขายสินค้าเกี่ยวกับมูลไส้เดือนนะครับ วัสดุปลูกต้นไม้นะครับ แล้วก็น้ำหมักชีวภาพต่างๆนะครับ ที่จะทำให้ต้นไม้หรือว่าผักของเพื่อนๆเนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างดีครับ เราก็อยากจะมีอะไรขายสักอย่างหนึ่งทีนี้เราก็มาดูว่าเราถนัดอะไรเราอินในเรื่องอะไร วิธีการนี้ง่ายมากเลย เปิด Shopee ดูเลย เราซื้ออะไรมาเยอะเราแบ่งเป็นหมวดหมู่ดู ปรากฏว่าอ้าวเราชอบซื้อเกี่ยวกับวัสดุปลูกต้นไม้อยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เลือกว่าเออเราน่าจะอินทางนี้นะผมเองที่เริ่มตอนแรกไม่มีทุนนะครับ ไม่มีเวลาไม่มีที่ไม่มีความรู้ แล้วก็ไม่ได้เรียนจบเกี่ยวกับเกษตรมานะครับ ผมก็ยังเริ่มได้เลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวล มีความเชื่อนะครับว่าทุกคนน่ะถ้าอยากขายของอะไรอะครับยังไงก็ต้องขายได้ เพราะว่ามันมีคนขายของอันนั้นน่ะอยู่แล้วจริงๆนะครับเราแค่ต้องรู้ใจลูกค้าให้มากกว่านะครับ ผมเองนะครับก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นผมเลยรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร ผมเลยทำสิ่งนั้นที่ลูกค้าต้องการครับ ฝากติดตามพวกเรานะครับ Shopee Mentor สองพันยี่สิบห้า นะครับทุกคนแล้วเจอกันครับ